เรื่องตุ๊กตาหุ่นไม้ นะ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อป้าแก้ว อาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าๆ ริมป่า ป้าแก้วชอบสะสมตุ๊กตาไม้ที่แกะสลักเอง ซึ่งแต่ละตัวมีลักษณะและสีหน้าที่ดูน่ากลัวและแปลกประหลาด วันหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงชื่อ นิด ซึ่งเป็นหลานสาวของเพื่อนป้าแก้ว ได้ไปเยี่ยมป้ากับแม่ของเธอ นิดเห็นตุ๊กตาไม้ตัวหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้ ตุ๊กตานั้นมีตากลมโต เหมือนจ้องมองเธอตลอดเวลา ด้วยความสงสัย นิดเดินเข้าไปจับตุ๊กตานั้น จังหวะเดียวกันนั่นเอง ป้าแก้วเข้ามาพูดอย่างเย็นชา ตุ๊กตาตัวนั้นไม่ชอบให้ใครจับ คืนนั้น หลังจากที่นิดกลับบ้าน เธอเริ่มฝันประหลาด ทุกครั้งที่เธอหลับตา เธอจะเห็นตุ๊กตาตัวนั้นยืนอยู่ปลายเตียง นิดพยายามลืมตาและตื่น แต่รู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ เช้าวันรุ่งขึ้น นิดพบว่ามือของเธอเปื้อนเศษไม้ และมีเศษผ้าชิ้นหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนเสื้อผ้าของตุ๊กตาตกอยู่บนหมอน นิดรีบเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แต่แม่ของเธอกลับไม่เชื่อ คืนนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากห้องนอนของนิด และเมื่อแม่เธอได้ยิน จึงรีบวิ่งไปดู ปรากฏว่าเธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ทิ้งไว้เพียงเศษผ้าของตุ๊กตาไม้ตัวนั้น